วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย ของการเข้าคอร์สอบรม เราได้อะไร กับการที่มาเข้าคอร์สครั้งนี้บ้าง เพื่อจะได้เป็นตัวอย่างสำหรับการแก้ไข ในครั้งต่อไป และจะได้เป็นตัวอย่างกับคนทางบ้านที่เขาติดตามชมนี้ว่าการปฏิบัติเนี่ยมันยากยังไง มันง่ายยังไง มันยากเพราะอะไร มันง่ายเพราะอะไร
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เป็นไงบ้างครั้งนี้
รู้สึกว่าเบาโล่ง มีปิติสบายใจค่ะ
มี สบายใจ
ค่ะ
เคยได้เป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
แต่แต่เกิดมาเพิ่งสัมผัส
เพิ่งครั้งนี้ค่ะ
อืม
ก็เคยปฏิบัติมาแต่ ไม่เบาโล่งเหมือนครั้งนี้ค่ะ
อืม รู้ไหมมันเบาเพราะอะไร
เพราะเรา ว่างปล่อยวาง
อืมมันเบาเพราะการปล่อยวาง
ค่ะเพราะการปล่อยวาง
แต่ทุกอย่างจะมีหมดเลย
ค่ะ
ไม่ได้หายไปไหน
ที่ที่จริงมันก็ อยากจะพูดยังไงดี อธิบายที่พูดมาเป็นคำพูดยากแต่ว่า
อืม เนี่ยไม่ต้อง
รู้สึก
ไม่ต้องเป็นคำพูดหรอก แค่เห็นอาการก็รู้แล้ว
ค่ะ
นั่นคือการ
ปลื้มมีความสุขมาก
อืม
โล่งสบายใจ เราไม่ต้องคิดอะไรเลยอยู่แบบโง่ๆอยู่แบบกับธรรมชาติ อยู่แบบทุกวันน่ะอยู่แบบทุกวันอยู่ใช้ชีวิตแบบประจำวันทุกวัน
เนี่ย ดี
ไม่ต้องคิดอะไร ค่ะ
ก็ต้องคิดอยู่แต่คิดด้วยเหตุด้วยผลคิดเสร็จแล้วก็วาง
เหตุและผลอยู่ที่ใจตัวเองอยู่ที่ใจตัวเองตลอด
ใช่
ค่ะ
ดีแล้วจ้ะสาธุ ปฏิบัติต่อไปนะอย่าทิ้งการปฏิบัติ
ขอบพระคุณมากค่ะ
พยายามพยายามรักษาความโง่ไว้
ค่ะ
ถ้าไม่โง่ตลอดไป สาธุ
ขอบพระคุณค่ะ
นมัสการพระอาจารย์ค่ะ หนูเป็นครั้งแรกที่เข้ามาปฏิบัติธรรม
อืม
อ่า ครั้งแรกที่เข้ามานี้คิดว่าแค่มาสะสมบุญ
อืม
เพราะว่าการปฏิบัติธรรมคือการสะสมบุญ แต่พอมาแล้วมันได้เยอะกว่าการสะสมบุญ
อืม
คือได้รู้ แต่หนูไม่รับปากว่าหนูจะเอาสิ่งที่หนูรู้ไปปฏิบัติได้ไหม เพราะว่า สังคมการทำงานของหนูมัน โง่ไม่ได้ค่ะพระอาจารย์บางสิ่งอะค่ะ
อืม
มันก็เลย รู้สึกว่าหนูปล่อยวางไม่ได้ แต่หนูก็จะนำสิ่งที่พระอาจารย์บอกไป พยายามปรับใช้เพื่อที่ชีวิตหนูจะได้ปล่อยวางได้ เพราะหนูมีภาวะเครียดด้วยค่ะ
อืม อืม
จะนำสิ่งที่พระอาจารย์บอกไปปรับใช้ในชีวิต
อืม
ขอบคุณมากค่ะที่ให้ความรู้
ก็
สาธุค่ะ
จำไว้นะโยมเราไม่ได้ปล่อยวางมันนะ เราปฏิบัติเพื่อไม่ได้ปล่อยวางแค่ปล่อยมันไป ปล่อยมันไปไม่ได้ไปปล่อยวางมันปล่อยให้มันเป็นไปปล่อยให้มันมีไป นั่นคือการปล่อยมันไปไม่ได้ปล่อยวางจำไว้โยม ทุกข์ก็ปล่อยมันไป นะ มีอะไรก็ปล่อยมันไปไม่ใช่ปล่อยวาง เพราะเราไปจับมันไว้เนี่ย เพื่อจะปล่อยมันก็ไม่ใช่มีอะไรก็ปล่อยมันไปนั่นคือการปล่อยวางอย่าไปยึดมันไว้ มันต้องโง่นะ อยู่โง่ๆทุกข์ก็ทุกข์อย่างโง่ๆเนี่ยแหละ อย่าไปยึดทุกข์สุขก็สุขอย่างโง่ๆมีก็มีอย่างโง่ๆเป็นก็เป็นอย่างโง่ๆเนี่ยอย่าเอาความหมายของสิ่งนั้นมาเป็นภาระของรู้ ศึกษาต่อไป เราจะได้เข้าใจชีวิตของเราชีวิตของเราก็มีแค่นี้แหละมีสุขมีทุกข์มีสมหวังผิดหวังมีเจริญและเสื่อม ไม่มีมากกว่านี้มันก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้น ความหมายแค่นี้นะโยมอยู่อย่างนี้แล้วก็ปล่อยมันเป็นอย่างนั้น อย่าไปทำอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้ อย่าทำอย่างนี้ให้เป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วก็มันเป็นอย่างนั้นไป เข้าใจไหม นะอยู่มันไปอยู่อย่างนี้แหละ อยู่มันปกติ
กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ หนูก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ได้เข้ามารับการอบรมค่ะ ไม่เคยรู้จักพระอาจารย์มาก่อนค่ะ
อืม
พี่ฝนนะคะเขามีโครงการหนูเลยสนใจเข้ามาร่วมโครงการตรงนี้ซึ่งหนูก็ชอบศึกษาเกี่ยวกับธรรมะอยู่แล้วปกติอยู่บ้านก็ปฏิบัติธรรมแต่ปฏิบัติธรรมแบบรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทำให้หนูได้รับรู้ว่า คำว่าขันธ์ห้าคืออะไร
อืม
รู้ว่าเรามาอย่างไรและเราจะไปอย่างไรค่ะแล้วก็รู้ว่า
อืม
สิ่งที่มาที่เรารู้สึกโกรธโมโหหลงนู่นนี่นั่นเขาเรียกว่าอวิชชาซึ่งมาหลอกหลอกหลอกตัวเรา
อืม
ค่ะซึ่งต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำตัวให้โง่ๆเหมือนที่พระอาจารย์บอกเราจะได้
อืม
ไม่มีความทุกข์เราจะได้ปลดปล่อยค่ะจะได้รู้สึกโล่งสบายค่ะ
อืม
ขอบพระคุณค่ะ
อืมสาธุดีแล้ว ถือว่าได้ประโยชน์นะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกของหนูเหมือนกันที่ได้มาเอ่อเข้า อบรมพระธรรมะครั้งนี้ หนูกราบเรียนพระอาจารย์ตามตรงว่าวันแรกที่หนูมาได้เอ่อได้นั่งฟังพระอาจารย์ เทศน์หนูไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
อืม
พระอาจารย์พูดอะไรหนูไม่รู้เรื่องเลย
อืม
หนูมานั่งเหมือนคนฉลาดเหมือนที่ทุกคนบอก แต่พอพระอาจารย์บอกว่าเราต้องโง่นะ
อืม
มันเหมือนมันได้ปลดล็อก มันได้คลิก มันได้มันได้ลึกซึ้ง
อืม
มากกว่า แล้วก็กลับมามองย้อนว่า สิ่งที่เราเคยทำก่อนหน้านั้น เรามาถูกทางแล้ว
อืม
แล้วพอพระอาจารย์ชี้แนะ มันมันได้มันได้ความรู้เพิ่ม และหนูก็จะนำในสิ่งที่พระอาจารย์ชี้แนะค่ะ
อืม
ทำต่อไป เดินทางสายกลางต่อไป
อืม
และถ้ามีโอกาส หนูก็อยาก เดินตามทางพระอาจารย์คือถ่ายทอดในสิ่งที่หนูรู้ ให้กับคนใกล้ตัวค่ะ
อืมดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เบื้องต้นเราต้องเดินทางให้ถูกก่อน เมื่อเดินทางถูกแล้วเราออกจากทางนี้ได้เราพ้นจากการหลงทางแล้ว เราได้หันไปกลับไปบอกคนที่กำลังเดินทางอยู่ เหมือนที่เราเคยหลงทางมานะอันนั้นต้องรู้เส้นทางของการเดินก่อน ดีแล้ว